กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าๆนะครับ ก็ วันนี้มาพูดถึงเรื่องเหรียญ5บาทนะครับ5บาท แบบเล็ก นะก็เหรียญรุ่นนี้คนชอบถามมาเยอะคนชอบเอาเหรียญปีนั้นปีนี้มาขายอะไรเงี้ยก็คือแบบมันเป็นเหรียญที่แบบ เจอบ่อยเนาะเป็นเหรียญที่เจอบ่อยแล้วก็คนชอบเอามาถามขายอะไรเงี้ย บางทีก็มันไม่ใช่ปีพศที่เรารับซื้ออย่างเงี้ย ผมก็ชอบถามกลับไปว่าเหรียญมันมีอะไรพิเศษเผื่อบางคนเขาแบบเฮ้ยเหรียญมันหัวก้อยหันไปทางเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเขาถ่ายมาแล้วเขาก็ไม่ได้บอกเราอะไรเงี้ยก็ถามไปก่อนอะไรเงี้ยปรากฏว่าบางคนก็เหรียญธรรมดาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ก็เห็นว่าปีนั้นปีนี้มันมีราคาอะไรเงี้ยทั้งที่เราเคยลงไว้น่าจะแค่2แบบนะครับที่ เราทำคลิปไป แล้วก็เราประกาศรับซื้อไปน่าจะมีแค่2แบบเนาะ2แบบ ครับเดี๋ยววันนี้มาจัดอันดับ เหรียญ5บาทที่มันแบบ เป็นปีผลิต น้อย อะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ทุกปีจะมีราคานะครับเดี๋ยวมาดูกันเริ่มที่อันดับ5ก่อนแล้วกันอันนี้มา5อันดับนะครับ เหรียญอันดับ5เนี่ยคือเหรียญ5บาทปี41นะครับ จำนวนการผลิตประมาณ 31,300,000 กับอีก 73,000 เหรียญนะครับ ราคาประเมินในหนังสือ UNC อยู่ที่100ครับแต่เหรียญนี้ปกติเวลาเขาเล่นกันเขาจะเล่นเป็นแผงมากกว่าเพราะว่ามันเป็นสภาพไม่ผ่านใช้ครับผ่านใช้ก็ไม่มีราคาครับเหรียญขนาดเหรียญรุ่นเก่าๆที่แบบ หายากอย่างเช่นเหรียญ5บาท คุดเงี้ยผลิต ประมาณ 20-30 ล้านเหรียญกันนะ ยังเล่นกันแค่ไม่กี่บาทเองครับเหรียญ 10-20 เองครับผ่านใช้อะไรเงี้ยแต่เหรียญรุ่นนี้มันยังหาเจอกันได้ทั่วไปอย่างเงี้ยราคาไม่มีทางแพงครับเหรียญรุ่นนี้ไม่มีราคาซื้อขายนะครับปัจจุบันก็แต่ถ้าคุณมีแผงปี41ก็มาขายได้อันนี้ก็รับซื้ออยู่แล้วครับพวกแผงเหรียญ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกันที่อันดับ4นะครับ อันดับ4คือปี2545อันนี้จำนวนการผลิตประมาณ 29,610,000 กับอีก 5,000 เหรียญนะครับราคาประเมินในหนังสืออยู่ที่120 บาทพวกนี้เป็นสภาพ UNC นะครับผ่านใช้ก็ไม่มีราคาเหมือนกันรุ่นนี้ ก็ถ้าผ่านใช้ก็เอาไปใช้เถอะครับ <laughs> มันยังไม่มีราคานะฮะไม่ต้องส่งมาขายนะเดี๋ยวผมว่ามีอีก <laughs> ประเภทไม่เปิดคลิปแล้วไม่เปิดเสียงฟังเนี่ยปวดหัวเลยนะฮะ อันนี้พูดเต็มปากเลยนะมันไม่มีราคานะครับไม่ต้องส่งมาขายไม่เอาแต่ถ้ามีแผงเหรียญก็เอามาขายได้ครับแผงเหรียญนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันที่อันดับ3ต่อดีกว่า อันดับ3คือ5บาทปี39เหรียญรุ่นนี้ ทำออกมาปี39คุณจะเห็นเหรียญที่เจอกันบ่อยๆจะเป็นเหรียญ5บาทกาญจนานะครับเหรียญนี้ผลิตน้อยกว่า5บาทกาญจนาอีกนะ เหรียญนี้จำนวนการผลิตประมาณ 28,480,000 กับอีก 5,000 เหรียญนะครับราคาประเมินในสื่ออยู่ที่100บาท เหรียญรุ่นนี้ก็ไม่มีราคาเหมือนกันผ่านใช้ก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ ก็ยังถือว่าผลิตเยอะอยู่ดีนะครับ28ล้านเหรียญก็เยอะนะเยอะมาก ขนาดตัวบางเหรียญผลิตแค่อย่างบางเหรียญบางประเภทเงี้ยผลิตแค่ 4-5 ล้านนี่ก็ไม่มีราคาแล้วนะ <laughs> ยกเว้นแต่1บาทปี2529อะไรเงี้ยที่มันแบบเป็นเหรียญที่แบบหมุนเวียนใน คือมันผลิตน้อยที่สุดแล้วครับประมาณ 4,400,000 เหรียญนี่คือเท่ากับพวกเสด็จนิวัฒน์พระนครหรืออะไรเงี้ย1บาทปี2529ก็ถึงมีราคา ไม่มีปีเดียวนั่นแหละครับถ้าตัว1บาทแต่ถ้าเป็นพวกปีอื่นๆที่ผลิต 4-5 ล้านบางทีก็ไม่มีราคานะ อันนี้28ล้านเยอะอยู่ครับยังไม่มีราคาณปัจจุบันนะครับแต่ถ้าใครมีสภาพสวยๆก็เก็บไว้ก็ไม่เสียหายครับขายไม่ได้ก็คุณก็ไม่ได้ขาดทุนอยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้ซื้อมามันก็แค่เก็บไว้ครับอนาคตมันถ้าตัวที่มันจะมีราคาเพิ่มขึ้นมาก็ต้องเป็นปีนี้แหละเพราะว่ามันคืออันดับที่3ใช่ไหมครับ4 5ก็เดี๋ยวรออันดับที่3มันมีราคาก่อนแล้วกัน <laughs> ตอนนี้อันดับที่3ก็ยังไม่มีราคานะครับถัดมาอันดับที่2นี่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีแหละอันนี้ก็5ปี46ไม่ต้องอันนี้เลย อันนี้จำนวนการผลิตเห็นไหมว่าอันดับ บางทีบางคนอาจจะไปติดเรื่องอันดับอะไรอย่างนี้เนาะ แต่บางทีอันดับที่2ที่3เนี่ย จำนวนการผลิตห่างกัน28ล้านเหรียญนะ แบบ คุณนึกถึงความหายากหาง่ายของมันออกไหม คือ2เหรียญเนี่ย คืออันดับที่2กับที่3เนี่ยมันห่างกัน1อันดับก็จริงนะครับแต่จำนวนการผลิตและความหายากของมันห่างกันเป็นเกือบ100เท่าอ่ะ นะครับ คือห่างกันแบบมหาศาลมาก จาก28ล้านเหรียญเนี่ยครับจำนวนการผลิตมันเหลือแค่ 182,000 เหรียญเท่านั้นเองคือจำนวนการผลิตต่างกันเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก หลายล้านเหรียญเลยนะครับ แล้วเหรียญนี้ก็ผ่านใช้มีราคานะถ้า UNC ก็มีราคาเหมือนกัน UNC แพงกว่าในหนังสืออีกนะครับเหรียญรุ่นนี้ ถ้า U แพงกว่า เยอะเลย อ๋อเหรียญรุ่นนี้มันมี2บล็อกเลยนะมีบล็อกหนึ่งที่เป็นบล็อกแบบในภาพคือบล็อกหมุนเวียนนะครับจะมีอีกบล็อกหนึ่งคือบล็อกไม่มีเส้นหน้าบออันนั้นมันอยู่ในแผงนะส่วนใหญ่มันจะอยู่ในแผงเขาเรียกว่าบล็อกแผง ครับเพราะว่าส่วนใหญ่แผงเหรียญมันเป็นบล็อกเงี้ยทั้งหมด <laughs> ที่เห็นมันเป็นบล็อกแบบไม่มีเส้นหน้าบอทั้งหมดเลยนะฮะ หน้าบอใบไม้ อันนี้คือผมจะพูดย้ำอีกรอบนะครับว่าปัจจุบันเหรียญ5ที่มีราคาคือเหรียญปี46นะมีราคาแต่อันดับที่3เนี่ยไม่มีราคาเพราะว่า อันดับมันต่างกันแค่อันดับเดียวก็จริงนะครับแต่จำนวนการผลิตมันต่างกันแบบมหาศาลน่ะต่างกันตั้ง28ล้านน่ะ ต่างกันแบบเยอะมากนะครับ ดังนั้นคือถ้าคุณจะเอาเหรียญ5สักปีหนึ่งมาขายร้านเรา ควรก็ต้องเป็นปี46เนี่ยแหละ ที่มีราคาคือมองปุ๊บ ปี46ไม่ค่อยมีปลอมเหรียญรุ่นนี้ไม่ค่อยมีปลอม มันปลอมยาก <laughs> เพราะว่ามันต้อง คือถ้ามันจะปลอมเพื่อเอาเหรียญหลักร้อยมาขายก็ให้มันโอ้ให้มันลงทุนไปเถอะค่าอุปกรณ์มันไม่รู้เท่าไหร่แล้ว <laughs> นะฮะดังนั้นคือไอ้รุ่นนี้มันเลยไม่ค่อยมีปลอมแต่ก็มีคนพยายามจะเนียนเหมือนกันแต่มันดูง่ายอยู่ปัจจุบันยังไม่เจอที่แบบ ตบตาแบบ นักสะสมได้อะนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แล้วถัดมาอันดับ1นี่ก็ ปี40เราไม่ต้องอันนั้น <laughs> อันนี้ รู้กันดี5ปี40อันนี้อันดับ1อันดับที่2เนี่ยจำนวนการผลิตต่างกันประมาณ100,000นะครับแสนกว่านะ อันนี้คือปี40 UNC อยู่ที่ประมาณ 7,000 นะฮะเหรียญนี้อยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ของเหรียญด้วยส่วนใหญ่ก็เขาจะขายเป็นแผงเนาะ แผงเหรียญปี40อะไรเงี้ยก็มั่นใจว่าคุณจะได้เหรียญสภาพ UNC แน่ๆ 100% ครับไม่งั้นก็พวกเหรียญเกรดอะไรเงี้ย เหรียญนี้ จำนวนการผลิตแค่10,000เดียวเองครับ10,000กับอีก600เหรียญก็ แต่เหรียญนี้ผมบอกก่อนว่ามันมีปลอมเยอะนะ เจอทุกวันแหละส่งมาทางข้อความอะ แบบเนียนๆจริงๆแต่ถ้าคนที่ซื้อบ่อยๆหรือว่าดูพวกคลิปเก่าๆของร้านเนี่ยที่พี่หนุ่มทำไว้หลายปีแล้วครับทำไว้จะเป็น10ปีแล้วมั้งตั้งแต่ทำ YouTube แรกๆ <laughs> ตั้งแต่เอาไม้จิ้มฟันมานั่ง <laughs> จิ้มเหรียญอยู่เลยครับก็ทำไว้นานมากดูสอนดูตำหนิดูอะไรหมด ปัจจุบันมันก็มีคนพยายามจะปลอมแต่ มันก็จะมีปลอมที่แบบปลอมโดยช่างเทคนิคที่เก่งๆและมีความรู้เรื่องเหรียญด้วย อันนั้นมันจะปลอมเก่งพวกนั้นอ่ะแต่ถ้าปลอมแบบ ทั่วๆไปอ่ะ คุณดูออกอยู่แล้วแหละ <laughs> ถ้าปลอมทั่วๆไปแต่ถ้าคนที่มันมีความรู้เรื่องพวกเหรียญพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไปปลอมอย่างเงี้ย อันนั้นน่ากลัวอันนั้นจะน่ากลัวเพราะมันจะรู้ตำหนิของตัวเหรียญตรงจุดสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุดไข่ปลาตรงพศอะไรเงี้ย เลข0หัวของเลข4อะไรเงี้ยพวกนั้นก็จะน่ากลัวนิดนึงครับ แต่ว่ามันก็ยังดูได้อยู่ ดูง่ายอยู่แต่ส่วนใหญ่เหรียญพวกนี้ผ่านใช้ไม่ค่อยเจอแล้วเดี๋ยวนี้ผมก็นานๆก็จะได้กันมาสักทีเดี๋ยวนี้เขา เป็นเหรียญที่แบบส่งเกรดกันหมดแล้วล่ะน่าจะอยู่ในมือนักสะสมกันแทบจะเกือบครบหมดแล้วครับเพราะว่ามันมีแค่10,000กว่าเหรียญเองตอนนี้ ก็ตลาดถ้าเจอแบบไปเซเว่นแล้วโอกาสเจออะไรเงี้ยน้อยน้อยมากตอนนี้แต่5ปี46ยังเจออยู่ แสนกว่าเหรียญ คนรู้ก็น้อยอย่างเงี้ยแต่5ปี40มันเขาตามเก็บกันมาพวกนักสะสมก็ตามเก็บกันมาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กนู่นนะครับเพราะมันตั้งแต่ปี40เนี่ยเขาก็รู้กันน่ะคนที่เขาแบบศึกษาพวกเหรียญพวกอะไรเขาจะรู้ว่ามันผลิตน้อยกันมาตั้งแต่นานแล้วเนี่ยพวกนักสะสมรุ่นเก่าๆเขาเก็บกันมาเรื่อยๆแหละครับเก็บกันมาตั้งแต่เหรียญหนึ่งราคาหลักร้อย ไล่มาตอนพี่หนุ่มมาเล่นแรกๆผมจำได้ว่าตอนทำคลิปมันราคาแค่ 1,500 เองนะ ลองใครเคยดูคลิปแรกๆของร้าน ย้อนกลับไปประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วอ่ะ เป็นช่อง YouTube เป็นร้านรับซื้อเหรียญที่ทำช่อง YouTube แรกๆเหมือนกัน <laughs> นานนานหลายปีละตอนนั้นมันราคาน่าจะประมาณ 1,400 1,500 เองครับตอนนั้นนะ พันไม่เกิน 2,000 นะแต่ถ้าสวยๆพวกแผงน่าจะประมาณก็ไม่ถึง 7,000 หรอกตอนนั้นน่าจะประมาณ 4-5,000 อะไรประมาณนี้แหละ นะก็ไม่แพง ตอนนั้นมันยังไม่แพงครับจนมาปัจจุบันเนี่ยคนก็ตามเก็บกันมาเรื่อยๆก็ เจอในตลาดเริ่มน้อยแล้วครับแต่ว่าก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างแต่น่าจะยากแต่ก็ตามที่ผมบอกไว้ว่า ระวังเรื่องพวกเหรียญเจียเหรียญปลอมอะไรเงี้ยก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับถ้าดูไม่เป็นจริงๆก็ ไม่แนะนำให้ซื้อมาแล้วกัน แนะนำอย่างเงี้ยง่ายกว่าครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินเนาะบางทีการซื้อของอะไรพวกนี้ความรู้มันสำคัญมากนะครับเวลาไปเหมือนบางท่านเอา ไปหยิบจากแผงอะไรเงี้ยแล้วถ่ายเสนอผมมาผมถามว่ามันหนักเท่าไหร่ผมไม่รู้ครับไม่รู้นั่นถามว่ามันราคาเท่าไหร่ผมยังไม่ได้เช็คเลยพี่ถ้าเกิดซื้อมาแล้วมันปลอมนี่ผมไม่รับผิดชอบนะ <laughs> คือ แล้วก็คือตัวเองก็ไม่เช็คอะไรมาสักอย่างเลยถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่างมีภาพมาอยู่ภาพเดียวอย่างเงี้ยไอเราก็ถามอะไรไปก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเพราะว่าไปดูแผงพระมา แล้วก็ขยันถามซะด้วยนะ <laughs> คนประเภทนี้ก็ขยันถามซะด้วยนะแล้วก็ถามรายละเอียดอะไรไปก็ไม่มีให้สักอย่างเลยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะตอบไงเหมือนกันครับแล้วบางทีแบบ ผมก็แนะนำไปง่ายๆว่าถ้าไม่รู้ ไม่ต้องซื้อดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เนาะมันเสียเวลาด้วยมันแบบอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยไปหายภาพมาแล้วผมขอดูขอบก็ไม่ได้เหรียญอยู่ไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็แบบ อะไรของเขาวะ <laughs> เขาถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่างอะไรเงี้ย นั่นแหละครับก็ถ้าดูไม่เป็นก็ไม่แนะนำให้ซื้อแต่ว่าถ้าซื้อเพราะชอบเพราะอย่างเป็นพวกพระพวกอะไรก็ซื้อเพราะศรัทธาเพราะอะไรนะก็ว่ากันไปแหละ นะแต่เหรียญน่ะ มันไม่ใช่พระไง <laughs> เหรียญมันซื้อเป็นของสะสมมันแบบมันมีรายละเอียดมีข้อมูลการผลิตมีอะไรที่ชัดเจนมันไม่เหมือนพระนะมันต่างกันเยอะนะครับดังนั้นคือ อย่าเสียน้อยเสียมากเสียมากเสียยากเสียง่ายแหละประมาณนั้นนะ คือเพราะหลายคนน่ะชอบไปซื้อเพราะคาดหวังว่ามันจะแพงอะไรเงี้ย เพราะบางคนไปซื้อเหรียญ ครูเคยเห็นเหรียญครูไหมรู้จักเหรียญครู <laughs> อันนี้ผมพูดไปอีกแบบนึงนะฮะเหรียญครูอันนี้เสริมไว้อีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่า หลังๆอ่ะคนชอบ เอาเหรียญที่เขาเป็นเหรียญครูอ่ะเจ้าของเขาก็โพสต์อยู่ว่าเป็นเหรียญครูเหรียญครูในที่นี้ถ้าพูดอีกประโยคนึงง่ายๆคือมันคือเหรียญปลอมนั่นแหละครับมันคือเหรียญที่เขาซื้อไว้เพื่อศึกษารูปแบบเหรียญรูปแบบอะไรเงี้ย ซึ่งเจ้าของก็โพสต์ไว้300เหรียญแท้ราคาเป็นแสน เขาก็ไม่น่าถามแหละเขาไม่น่ามาถามผมว่ามันมีราคาไหมแต่เพราะเจ้าของมันก็โพสต์ไว้อยู่ว่านั่นคือเหรียญครูแสดงว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องเหรียญอะไรเลยสักนิดอ่ะแบบ ผมปวดหัวมากเลยแล้วเวลาอธิบายเขาก็ชอบมาด่าผมนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะทั้งที่เจ้าของโพสต์ พี่เขาอะก็บอกอยู่ว่ามันคือเหรียญครูเหรียญครูคือเหรียญปลอมนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาไม่ชอบพูดปลอมกัน <laughs> แต่ก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นพวกนักสะสมหรืออะไรเขาจะรู้ว่าครูคือปลอมนั่นแหละเป็นเหรียญที่เอาไว้ศึกษาแบบกรณีที่แบบคนเรามันต้องเจ็บ ต้องโดนสักนิดนึงมันถึงจะเติบโตอะไรประมาณนี้ฮะเอาเป็นเหรียญ ที่เอาไว้เป็นศึกษานะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครแบบไปเจอ เหรียญครูแล้วไม่รู้จักว่าเหรียญครูคืออะไรอย่างเงี้ย เหรียญครูคือเหรียญปลอมนั่นแหละครับซื้อไว้ศึกษาราคามันเลยถูกไง เพราะเหรียญแท้บางเหรียญแบบคนเอามาถามขายไงเหรียญแท้ราคาเป็นแสนของเขาก็พิมพ์ไว้อยู่นะครับว่าเหรียญครูนะครับเปิด นะฮะเหรียญละ350 บาทจะเอากี่เหรียญก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะฮะ ฝากด้วยแล้วกัน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ